สวัสดีค่ะ รายการหมออาสากับจสร้อยในวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยจะคุยกันค่ะถึงเรื่องของโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะ เพราะว่า อาจจะเคยได้ยินกันว่าคนนี้เป็นภูมิแพ้นะคะ คนนี้มีอาการเวลาที่อากาศเปลี่ยนนะคะ บางคนเนี่ยจามฟึดฟัดฟึดฟัดหรือว่าบางคนก็จะคันคันกันน่าดูเลยนะคะว่าการเป็นภูมิแพ้อันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้อย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้นะคะ กับทางแพทย์หญิงเกวลีธรรมจำรัสศรีสะนะคะ ซึ่งคุณหมอเป็นกุมารแพทย์ของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะอาจารย์มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะหมายชื่อมันก็ค่อนข้างยาวนะคะ มีคำว่าภูมิแพ้ด้วยนะคะ โรคนี้เนี่ยมันคืออะไรคะ
ก็โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะ ก็คือเป็นภาวะการอักเสบของเยื่อบุโพรงจมูกค่ะ ที่มันเกิดจากความผิดปกติของการตอบสนองของร่างกายค่ะ ปกติเนี่ยเวลามีอาการเนี่ยจะถูกกระตุ้นด้วยสิ่งที่คนไข้แพ้ค่ะ ทำให้เกิดอาการขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้คือแพ้แล้วก็สิ่งที่มากระตุ้นเนี่ยมันเป็นพวกอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีพวกไรฝุ่นแมลงสาบละอองเกสรหญ้าแล้วก็พวกขนสุนัขแล้วก็ขนแมวค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้คือว่ามันปลิวเข้ามาคือปกติมันก็จะหล่นอยู่ตามพื้นใช่ไหมถ้าเป็นพวกละอองเกสรอะไรต่างๆแล้วทำไมเนี่ยมันถึงเข้าสู่ร่างกายเราทำให้เกิดเป็นอาการของภูมิแพ้เกิดขึ้นน่ะคะ
ก็ปกติมันแล้วแต่ว่าตัวกระตุ้นของเราเป็นตัวอะไรอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกละอองเกสรหรือว่าขนสุนัขแล้วก็ขนแมวเนี่ย ปกติมันจะล่องลอยอยู่ในอากาศ มันก็สามารถเข้าไปกระตุ้นภายในเยื่อบุโพรงจมูกของเราได้ค่ะ ก็จะทำให้มีอาการขึ้นมาได้
อืม
งั้นเดี๋ยวขอสไลด์อาการของโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอาการของโรคภูมิแพ้จมูกอักเสบนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย เรามักจะสับสนกันว่าคนไข้เป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นติดเชื้อเป็นไข้หวัด เป็นการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจหรือเปล่าเนาะ ก็อาการจมูกภูมิแพ้อักเสบเนี่ยเกิดจากก็คือจะมีน้ำมูกไหลได้ค่ะ ส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นน้ำมูกใส นะคะ ยกเว้นในบางรายที่คนไข้มีภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
หรือว่ามีการติดเชื้อร่วมด้วยเนี่ยอาจจะเจอเป็นน้ำมูกสีเหลืองหรือว่าสีเขียวตามมาได้ค่ะ ในบางคนถ้าเกิดว่ามีน้ำมูกไหลลงคอ ก็จะทำให้คนไข้มีอาการกระแอมบ่อยๆ หรือว่ามีไอมีเสมหะ ได้ค่ะ
อืม
อาการอย่างอื่นก็บางคนจะมีอาการจามร่วมด้วย มีอาการคันจมูก บางคนในเด็กบางคนก็จะคันมากจนต้องขยี้จมูกนะคะ การตรวจร่างกายเนี่ยสามารถที่จะเจอรอยเส้นขีดบริเวณสันจมูกได้ตามในรูปนี้เลยอะค่ะ
อืม
ก็คือคันมากขยี้มากพฤติกรรมเนี้ยมันก็ทำบ่อยๆซ้ำๆจนทำให้บริเวณสันจมูกของเขามีรอยขีดขึ้นมาค่ะ
อืม อืม
อาการต่อมาบางคนก็จะมีอาการคัดจมูกได้ค่ะ ก็คัดจมูกแน่นจมูก
ค่ะ
จมูกตัน ถ้าคัดแน่นมากๆทำให้คนไข้บางคนต้องใช้ปากอ้าปากหายใจร่วมด้วย หรือว่าตอนนอนนอนไม่ได้จมูกตันก็ต้องนอนอ้าปากค่ะ
อืม อื้อฮือ
ร่วมกับอาการอื่นๆก็จะมีอาการคันตาขยี้ตาได้ หรือในคนไข้ภูมิแพ้บางคนเราจะเจอว่าใต้ตาบวมคล้ำได้ค่ะ อันนี้เกิดจากการที่เส้นเลือด
อืม
ดำบริเวณใต้ตาเนี่ยมันไหลเวียนได้ไม่ดี ทำให้เส้นเลือดดำตรงนั้นมันขยายตัวขึ้นค่ะ ก็จะทำให้มีสีดำคล้ำบริเวณใต้ตาได้ค่ะ
อืม
โดยที่อาการของภูมิแพ้จมูกอักเสบพวกนี้ส่วนมากเลยมันจะเป็นหายหายมักจะเป็นเวลาที่โดนตัวกระตุ้นนะคะ อย่างเช่น
อืม
ตอนเช้าหรือว่าตอนอากาศเปลี่ยนหรือว่าช่วงกลางคืนค่ะ มักจะไม่ได้เป็นตลอดทั้งวัน
ค่ะ
ส่วนมากเนี่ยคนไข้จะบอกว่ามีอาการตอนเช้า แล้วพอช่วงสายๆปุ๊บอาการก็หายไปได้เอง โดยที่อาจจะยังไม่ต้องทานยาด้วยซ้ำ อันนี้ก็จะทำให้เรานึกถึงภาวะภูมิแพ้จมูกอักเสบมากขึ้น
อืม
แต่ในกรณีที่คนไข้ป่วยเป็นหวัดมีการติดเชื้อเนี่ยอาการมักจะเป็นทั้งวันไม่ขึ้นกับ ช่วงเวลานะคะ ร่วมกับจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นมีไข้ มีปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว หรือว่าเจ็บคอ กับอีกอาการหนึ่งที่เป็นลักษณะเด่นของภูมิแพ้จมูกอักเสบก็คืออาการคันนะคะ เพราะว่าปกติพวกไข้หวัดส่วนมากจะไม่ค่อยคันจมูก ไม่ค่อยคันตาเท่าไหร่ค่ะ ก็
ค่ะ
เอาไว้ใช้แยกกันเบื้องต้นได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็โรคนี้เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเด็กแสดงว่าคือสามารถเป็นได้ทุกวัยขึ้นอยู่กับตัวกระตุ้นที่มากระตุ้น ร่างกายของเรา
ใช่ค่ะ ส่วนมากเราจะเจอหลังจากอายุ2ขวบขึ้นไปค่ะ ช่วงขวบปีแรกหรือว่าช่วงก่อน2ขวบเนี่ยมักจะมีอาการแพ้อย่างอื่นมากกว่าค่ะ อย่างเช่นเป็น ผื่นผิวหนังอักเสบ หรือว่ามีอาการแพ้อาหารนะคะ อาการภูมิแพ้จมูกอักเสบมักจะชัดหลังจาก2ขวบขึ้นไปค่ะ
อืม ค่ะอุ๊ยถ้าแบบเด็กเล็กๆเป็นนี่น่าสงสารนะคะอาจารย์คะเพราะว่า
ค่ะ
ก็ยังบอกไม่ได้แล้วเขาก็คงจะรำคาญคันตรงนู้นตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คงจะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่น่าจะวุ่นวายใจเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงดีนะคะทีนี้เมื่อทราบอาการของโรคแล้วนะคะในขั้นตอนต่อไปก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของการวินิจฉัยนะคะว่าในการวินิจฉัยเนี่ยคุณหมอจะใช้วิธีวินิจฉัยกันอย่างไรค่ะ
ค่ะก็วิธีการวินิจฉัยภาวะภูมิแพ้จมูกอักเสบนะคะแล้วก็จะอาศัยการซักประวัติแบบเมื่อกี้เลยที่หมอได้กล่าวไปเมื่อกี้นะคะทั้งอาการคันจามคัดน้ำมูกไหลหรือว่าคันตาค่ะร่วมกับการตรวจร่างกายโดยแพทย์มีแพทย์ก็จะเอาอุปกรณ์เข้าไปส่องดูในจมูกว่ามีจมูกบวมหรือเปล่ามีน้ำมูกเป็นสียังไงแล้วก็ดูในคอดูลักษณะว่ามีน้ำมูกไหลลงคอไหมหรือว่าดูลักษณะใต้ตาบวมช้ำคล้ำหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการทดสอบหาสารก่อภูมิแพ้ค่ะเพื่อที่เราจะได้เหมือนรู้ว่าเราแพ้อะไรเราจะได้ไปหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นนั้นถูกค่ะ ทีนี้การทดสอบหาสารก่อภูมิแพ้เนี่ยปกติมันจะมี2วิธีหลักๆค่ะวิธีแรกก็คือการทดสอบหาสารก่อภูมิแพ้โดยการสะกิดผิวหนังหรือว่าการทำ
อืม
skin prick test ค่ะปกติเนี่ยเราจะเลือกใช้วิธีนี้ก่อนเพราะว่าเป็นวิธีการทำที่ค่อนข้างง่ายสะดวกได้ผลเร็วสามารถรู้ผลได้เลยหลังจากทำประมาณ 15-20 นาทีค่ะแล้วก็การทำเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายจะน้อยกว่าการตรวจวิธีอื่นค่ะแต่ว่าการทำวิธีนี้คนไข้อาจจะต้องงดยาแก้แพ้มาก่อน7วันก่อนทำค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
ส่วนวิธีที่2ก็คือการตรวจเลือดดูว่าคนไข้แพ้ สารก่อภูมิแพ้ชนิดไหนค่ะวิธีนี้ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกทำในกรณีที่คนไข้งดยาแก้แพ้ไม่ได้หรือว่าไม่สามารถงดได้ครบ7วัน แต่ว่าวิธีนี้ผลเลือดมันจะไม่ได้ออกภายในวันที่เราเจาะเลือดเลยค่ะก็อาจจะต้องนัดมาอีกทีนึงเพื่อฟังผลเลือดในครั้งถัดไปค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ อันนี้ก็เป็นการในขั้นตอนที่ทดสอบว่าหาสารก่อภูมิแพ้นะคะทีนี้ถ้าผลทดสอบออกมาแล้วว่า เกิดมีการ เป็นภูมิแพ้จากตรงนี้อะค่ะมันจะมีผลแสดงยังไงแล้วก็ขั้นตอนต่อไปในการรักษาด้วยอะค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวขออธิบายเรื่องการทำ skin prick test ก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ การทำ skin prick test นะคะปกติเราจะเริ่มจากการทำความสะอาดบริเวณผิวหนังที่จะทำอะค่ะก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดฆ่าเชื้อโรคก่อนอาจจะเป็นบริเวณที่แผ่นหลังหรือว่าบริเวณท้องแขนของคนไข้ก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ
อืม
mark ตำแหน่งบริเวณที่จะขีดเวลาบริเวณที่จะสะกิดอะค่ะ เราก็จะเริ่มหยดสารสกัด ทีนี้มันจะเป็นสารสกัดจากสารก่อภูมิแพ้หยดไปบริเวณที่ผิวหนังที่เราจะสะกิดค่ะแล้วก็จะใช้อุปกรณ์ปลายแหลมสะกิดเบาๆบริเวณหนังกำพร้านะคะปกติหลังจากสะกิดแล้วค่ะก็จะรอเวลาประมาณ 15-20 นาที ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการแพ้มีแพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดนั้นนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นตุ่มนูนแดงคันขึ้น คล้ายๆตุ่มลมพิษขนาดเล็กๆอะค่ะ ขึ้นบริเวณที่สะกิดผิวหนังค่ะ ก็สามารถแปลผลได้ในวันนั้นเลย ซึ่งตัวที่เราจะสะกิดเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีพวกไรฝุ่นแมลงสาบ ละอองเกสรหญ้า
อืม
เชื้อรา ขนสุนัข แล้วก็ขนแมวค่ะ
อืมค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าแพ้อะไรก็จะได้ไปเลี่ยงตัวนั้นได้มากขึ้นค่ะ
อืมค่ะ อันนี้เป็นการทำ Prick Test นะคะซึ่งถ้าเป็นเด็กๆก็ใช้วิธีนี้แล้ว เด็กเขายอมให้ความร่วมมือดีไหมคะในการที่แบบว่าเขาจะมีเจ็บมีอะไรหรือเปล่าอะคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคุยกับเขาดีๆ เด็กก็ร่วมมือดีนะคะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
เพราะว่า มันสะกิดเฉยๆ มักจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนใหญ่เด็กที่ร้องไห้มักจะกลัวมากกว่าค่ะ
อ๋อค่ะซึ่งเชื่อว่าคุณหมอก็คงจะคุ้นเคยแล้วก็มี
ค่ะ
วิธีนะคะในการที่เบี่ยงเบนความสนใจด้วยนะคะเพราะว่าต้องรักษาเด็กๆด้วยนะคะทีนี้ต่อไปนะคะพอทำ
ค่ะ
Prick Test แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปในการที่จะรักษาค่ะนะคะเป็นขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ก็การรักษาโรคภูมิแพ้จมูกอักเสบนะคะ หลักๆก็คือการใช้ยาไม่ว่าจะเป็นยาพ่นจมูก ยาทานแก้แพ้ ร่วมกับหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นด้วยค่ะ ซึ่งการใช้ยาเนี่ยเราตัดสินใจที่จะใช้ยาก็ขึ้นกับความรุนแรงของตัวโรคค่ะ ก็กรณีที่ถ้าเกิดว่าเป็นบ่อยๆ เป็นเกิน4วันต่อสัปดาห์ หรือว่าเป็นนานติดต่อกัน 4 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะหรือบางคนมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน อย่างเช่นรบกวนการนอน การทำงาน ต้องหยุดเรียนบ่อยๆ
อืม
หยุดงานบ่อยๆ หรือว่าคนไข้รู้สึกว่ารำคาญกับอาการที่เกิดขึ้น ถ้ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็แนะนำให้เริ่มรักษาภูมิแพ้ไปเลยค่ะ ก็คือต้องใช้ยาประจำสม่ำเสมอ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอาการไม่ได้เป็นบ่อยมาก
อืม
เป็นไม่ถึง 4 วันต่อสัปดาห์ หรือว่าคนไข้ก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไร ก็แนะนำให้รับประทานยาแก้แพ้ตามอาการได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงแบบไหนค่ะ ก็แนะนำให้คนไข้หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้น ทุกคนนะคะ เพื่อที่จะลดอาการและก็ความรุนแรงของตัวโรค คือบางคนบอกว่าใช้ยาไปพ่นยาไปแล้วอาการดีขึ้น แต่ว่าพอหยุดยาไปอาการมันจะกำเริบได้ค่ะ เพราะว่าคนไข้บางคนเนี่ยเขาไม่ได้หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นค่ะ
อ๋อค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วยาแก้แพ้เนี่ยมันจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหมคะเพราะว่าเท่าที่ ทราบมาส่วนหนึ่งยาแก้แพ้ก็จะทำให้ง่วงถ้าง่วงกินยาแก้แพ้ไปเดี๋ยวทำงานไม่ได้หรือว่าไปโรงเรียนอะไรไม่ได้มันอาจจะแบบ
ค่ะ
ไม่สอดคล้องกับการใช้ชีวิตน่ะค่ะ
ค่ะจริงๆยาแก้แพ้ในปัจจุบันเนี่ยเขาทำให้ง่วงนอนน้อยลงมากแล้วค่ะก็ส่วนมากเนี่ยถ้ามารักษาแล้วต้องใช้ยาเป็นประจำเนี่ยปกติแพทย์จะสั่งยาแก้แพ้แบบชนิดที่ง่วงน้อยอยู่แล้วค่ะสามารถทำงานทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติได้เลยค่ะ
อืม อ๋อ อืมค่ะแล้วก็การที่เลี่ยงอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นน่ะค่ะอยากให้คุณหมออธิบายตรงนี้ค่ะว่าจะเลี่ยงอย่างไรนะคะเพราะว่าถ้าเป็นพวกละอองเกสรบางทีลมมันพัดมาแล้วเราจะทำยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอแนะนำเรื่องการหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ในอากาศนะคะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยที่เวลาเด็กภูมิแพ้จมูกอักเสบจะแพ้กันนะคะอันดับหนึ่งก็คือการแพ้ตัวไรฝุ่นนะคะเดี๋ยวให้ทำความเข้าใจกันก่อนนิดนึงว่าตัวไรฝุ่นนะคะมันไม่ใช่ฝุ่นที่เราเห็นกันด้วยตาเปล่า ฝุ่นที่เกาะของเก่าหรือว่า ฝุ่นเกาะของอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือเขาแพ้ตัวไรฝุ่นนะคะซึ่งตัวไรฝุ่นเนี่ยมันจะขนาดค่อนข้างเล็กมากขนาดประมาณ
อืม
0.1 ถึง 0.3 มิลลิเมตรเลยการจะเห็นได้ต้องส่องกล้องจุลทรรศน์เท่านั้นค่ะ แล้วก็ปกติเนี่ยมันจะอาศัยโดยการกินเศษผิวหนังหรือว่าเศษรังแคของเราค่ะเดี๋ยวให้ดูวิดีโอตัวไรฝุ่นนิดนึงนะคะ
ค่ะ ไรฝุ่นอา
ใช่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไรฝุ่นนะคะที่เห็นขยับได้ก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็นตัวไรฝุ่นนะคะก็ปกติมันจะอาศัยอยู่ตามที่นอน
อ
หมอืนผ้าห่มผ้านวมถ้าในเด็กก็ต้องถามเรื่องการติดตุ๊กตาตุ๊กตาเยอะหรือเปล่า
ม
แล้วก็
<chuckles> พวกน้องเน่าทั้งหลายนะคะ
ผ้าเน่าค่ะ
อืม
พวกผ้าม่านพรมเช็ดเท้าโซฟาที่เป็นผ้าหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อุปกรณ์ที่เป็นผ้าภายในรถยนต์โดยเฉพาะเบาะรถยนต์ที่เป็นผ้าค่ะตัวนี้จะอยู่บริเวณที่เป็นผ้าหมดเลยค่ะทีนี้การหลีกเลี่ยงต้องทำยังไงก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันอยู่ตามผ้าเพราะฉะนั้นผ้าอันไหนที่ไม่จำเป็นก็แนะนำให้เอาออกไปเลยค่ะถ้าบางคนซักประวัติไปเจอว่ามีตุ๊กตาเป็น10ตัวอยู่บนเตียงเงี้ยหมอก็แนะนำให้เก็บออกให้หมดแล้วก็ไม่แนะนำให้ซื้อมาเพิ่มแล้วนะคะบางคนนี่ก็คือต่อรองค่ะว่าต้องมี1ตัวก็อนุญาตค่ะให้เล่นได้1ตัวให้เล่นได้ทีละตัวแล้วก็ตัวนั้นเนี่ยจะต้องซักทุก1อาทิตย์ด้วยค่ะเพราะว่าตัวไรฝุ่นเนี่ยมันมักจะไม่ชอบน้ำแล้วก็ไม่ชอบความร้อนการที่เราซักบ่อยๆทุก1อาทิตย์แล้วก็ใช้ความร้อนร่วมด้วยเนี่ยสามารถฆ่าตัวไรฝุ่นได้ถึง
ค่ะ <chuckles> อืม ค่ะ
90% เลยโดยที่ความร้อนในการซักตัว ผ้าปูที่นอนหรือว่าอุปกรณ์เครื่องนอนนะคะก็คือจะต้องมีอุณหภูมิขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อย50องศาขึ้นไป แล้วก็จะต้องแช่ไว้อย่างน้อย20นาทีถึงจะมีประสิทธิภาพในการฆ่าตัวไรฝุ่นได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืมค่ะ
นอกจากนี้ก็คือค่ะ
คุณหมอคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งอะนะคะว่า
ค่ะ
ในการที่จะทำความสะอาดนี่คือต้องซักเอาไปตากแดดเนี่ยไม่พอต้องซักแล้วก็ทำให้แห้งด้วยความร้อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็
ค่ะ
คือมันไม่ชอบน้ำไม่ชอบความร้อนการที่เราเอาไปตากแดดเฉยๆอะค่ะ
ค่ะ
อุณหภูมิมันก็ไม่พอแล้วก็ตัวไรฝุ่นเนื่องจากว่ามันสามารถขยับตัวได้เคลื่อนที่ได้มันก็จะคลานหนีไปตรงตำแหน่งที่มันไม่ร้อนนะคะไม่โดนแดดเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ในการเอาไปตากแดดเฉยๆค่ะถ้าจะทำความสะอาดก็ซักไปเลยทุก1สัปดาห์แล้วก็ผ่านความร้อนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็แนะนำในบางคนนะคะแนะนำให้ใช้ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นเคยได้ยินไหมคะว่าเรื่องผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่น
อืม
ก็ลักษณะของผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นนะคะมันจะแตกต่างจากผ้าปูที่นอนธรรมดาตรงที่ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นนะมันจะเป็นเส้นใยที่ทอแน่นนะคะดูจากภาพด้านล่างนี้ค่ะก็คือ ตัวเส้นใยผ้าจะทอสานเป็นระเบียบเลยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวไรฝุ่นมันสามารถเคลื่อนที่ขึ้นลงผ่านฟูกแล้วก็ขึ้นมาหาบริเวณที่คนไข้นอนได้ค่ะเปรียบเทียบกับผ้าปูที่นอนธรรมดาภาพด้านบนนะคะมันก็จะทอห่างๆมีรูทะลุ
อืม
ทำให้ตัวไรฝุ่นสามารถคลานขึ้นคลานลงได้ค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ใช้ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของที่นอนล่ะคะคุณหมอว่าเราจะมีวิธีทำความสะอาดยังไงเพื่อไม่ให้ไอ้ตัวไรฝุ่นเนี่ยมันยังอยู่สะสมตามฟูกตามที่นอนที่เรานอน
ตัวที่นอนอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงค่ะเพราะว่าอันนี้หมายถึงฟูกหนาๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็แนะนำให้ใช้ผ้าปูคือถ้าเกิดว่ามีฟูกแล้วแนะนำให้ใช้ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นคลุมทับอีกทีนึงค่ะแล้วก็ตามด้วยผ้าปูที่นอนธรรมดาคลุมทับเป็นชั้นที่2ผ้าที่ต้องซักบ่อยๆคือผ้าปูที่นอนธรรมดาชั้นบนสุด
อืม ค่ะ
แช่น้ำร้อนซักบ่อยๆทุก1สัปดาห์ส่วนผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นเราไม่ต้องซักบ่อยก็ได้ค่ะซักทุก
อืม
1-2 เดือนได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าซักบ่อย เส้นใยที่มันทอแน่นมันก็จะห่างขึ้นทำให้ไรฝุ่นมันสามารถคลานขึ้นคลานลงได้เหมือนกับผ้าปูที่นอนธรรมดาค่ะ
อืมค่ะ นะคะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะวิธีนอกเหนือจากการกำจัดแล้วดิฉันนึกถึงอันนี้ค่ะคุณหมอคะว่าถ้าเราใช้พวกเครื่องที่กรองอากาศฟอกอากาศเนี่ยมันสามารถที่จะ ป้องกันอะไรตรงนี้ได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ชอบถามเยอะเหมือนกันค่ะว่าตัวเครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองอากาศสามารถกรองตัวไรฝุ่นได้หรือเปล่าค่ะจริงๆต้องบอกเลยว่าตัวไรฝุ่นมันไม่ได้น้ำหนักเบามากตัวมันเล็กก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยลอยฟุ้งในอากาศส่วนมากเนี่ยมันจะใช้ชีวิตอยู่เนี่ยค่ะตามผ้าตามตุ๊กตาตามที่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องกรองอากาศเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันกรองแต่อากาศที่ลอยอยู่ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ในกรณีที่คนไข้แพ้ไรฝุ่นมากค่ะแต่ถามว่ามีประโยชน์ในกรณีอื่นไหมก็มีค่ะกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นฝุ่น PM เยอะตัวเครื่องกรองอากาศที่ใช้ระบบเป็นแบบ
อืม
HEPA filter ตัวนี้มันจะกรองได้ค่อนข้างละเอียดอนุภาคเล็กสามารถกรองได้ค่ะก็จะสามารถช่วยกรองพวกฝุ่น PM หรือว่าละอองเกสรหญ้าหรือว่าพวกละอองจากขนสุนัขหรือว่าขนแมวได้ค่ะแต่กรณีไรฝุ่นเนี่ยไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าแพ้ไรฝุ่นก็แนะนำให้ซักผ้าปูที่นอน
อืม
ทุกสัปดาห์แล้วก็ใช้ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นจะมีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ
ค่ะ นะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องทั้ง สาเหตุทั้งลักษณะอาการการรักษาแล้วก็การที่ดูแลนะคะยังมีอะไรที่จะช่วยทำให้เหมือนกับว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะสู้ในเรื่องของจมูกอักเสบภูมิแพ้ได้อีกอะคะคุณหมอคะ
ก็แนะนำเป็นการหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นเลยค่ะ
ค่ะ
นอกจากตัวไรฝุ่นเนี่ยมันยังมีสารก่อภูมิแพ้อย่างอื่นอีกอันดับ2ที่เราจะคิดไม่ถึงกันก็คือตัวแมลงสาบอะค่ะก็ปกติคนส่วนมากเนี่ยจะแพ้ไรฝุ่นแต่ว่าอันดับ2ของคนที่เป็นภูมิแพ้จมูกอักเสบเลยคือเขาจะแพ้แมลงสาบกันค่ะก็ปกติมันจะไม่ได้คือเราไม่ได้ไปคลุกคลีกับแมลงสาบอยู่แล้วค่ะก็คือหมอแนะนำให้
อืม
พยายามกำจัดเศษอาหารหรือว่าทำความสะอาดบ้านบ่อยๆหรือแนะนำให้ใช้พวกเจลดักจับแมลงสาบใช้หลายๆวิธีร่วมกันก็จะทำให้ลดพวกสารก่อภูมิแพ้จากแมลงสาบได้ค่ะหรือกรณีที่คนไข้แพ้พวกขนสุนัขขนแมวก็จริงๆถ้าแพ้แล้วมีอาการก็ไม่ได้แนะนำให้เลี้ยงแล้วก็ไม่ให้ซื้อมาเพิ่มค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแล้วเลี้ยงไปแล้วก็แนะนำให้อาบน้ำสัตว์เลี้ยงทุก1สัปดาห์หรือว่าเป็นไปได้ก็สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งได้เลยค่ะเพื่อที่จะลดสารก่อภูมิแพ้จากพวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้ค่ะโดยที่คนที่เป็นคนอาบน้ำเนี่ยจะต้องไม่เป็นคนไข้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ไปอาบน้ำมันก็จะยิ่งสัมผัสสารก่อภูมิแพ้พวกนี้เยอะขึ้นค่ะหรือในกรณีที่บางคนแพ้พวกเกสรละอองจากหญ้าก็แนะนำให้ปิดประตูปิดหน้าต่างแล้วก็ใช้เครื่องปรับอากาศค่ะ
อืม ค่ะ
แพ้เชื้อราก็มีนะคะก็พยายามลดความชื้นในบ้านอย่าปล่อยให้มีน้ำขัง
อืม ค่ะ
ทำให้ห้องนั้นมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดโอกาสการเกิดเชื้อราค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็แนะนำพวกการหลีกเลี่ยงสารก่อระคายเคืองอย่างอื่น อย่างเช่นพวกบุหรี่ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม หลีกเลี่ยงสาร แก๊สหุงต้ม หรือว่าควันไฟจากการเผาไหม้พวกเตาถ่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามหลีกเลี่ยง
ค่ะ
เพราะว่ามันก็กระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันมีตัวกระตุ้นหลายอย่างที่บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงนะคะทำให้เกิดเป็นการกระตุ้นทำให้ร่างกายเราที่แล้วอย่างเรื่องของทั่วๆไปการทำร่างกายให้แข็งแรงนี่สามารถที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการของภูมิแพ้จากจมูกอักเสบได้บ้างไหมคะคุณหมอ
คิดว่าการป้องกันเนี่ยมันมีการศึกษาค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่พยายามจะหาว่าอะไรที่เป็นตัวมาป้องกันการเกิดภูมิแพ้ได้ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เจออะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่
ค่ะ
ในเด็กเนี่ยก็แนะนำให้ทานนมแม่อย่างน้อย4เดือนขึ้นไป แล้วก็ให้เริ่มทานอาหารในช่วง4เดือนถึง6เดือนนะคะ
ค่ะ
คืออย่าไปหลีกเลี่ยงมาก อย่าไปกลัวมาก เพราะว่าการเลี่ยงไปเลยหรือว่าการที่ กลัวแพ้อาหารหรือว่าเป็นกลัวเป็นภูมิแพ้เราเลี่ยงไปเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยอาจจะทำให้อาการภูมิแพ้เป็นมากขึ้น
อื
ค่ะ
มค่ะ นะคะก็ต้องเรียกว่าดูแลกันให้ครบทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับเรื่องของจมูกอักเสบภูมิแพ้ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะที่เรามักจะได้ยินกันว่าเป็นภูมิแพ้ทำไมเด็กๆถึงเป็นนะคะก็จากทั้งหมดที่คุณหมอได้อธิบายให้เราฟังกันนะคะรวมทั้งวิธีการรักษาวิธีการดูแลอุปกรณ์อะไรต่างๆด้วยที่เกี่ยวกับเรื่องของการนอนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้เกิดโรคนี้นะคะ ส่วนในสัปดาห์หน้านะคะเราก็มาติดตามรายการหมออาสากับจสร้อยกันนะคะในสัปดาห์หน้าค่ะสัปดาห์นี้ต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ